กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามากันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเรื่องโคตรเทพร้านสัตว์อสูรตอนที่ 106 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแปลเองนะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแปลต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
เฮ้ไอ้เจ้าเด็กหญิงยะโส ข้าให้เวลาเจ้า3 วินาที โจมตีอย่างสุดความสามารถเข้ามาซะ ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าจะโจมตีข้าในรูปแบบใด
พูดจบหรือยัง แค่นี้เหรอ
แค่นี้ ห้าตัวนี้ล้วนเป็นสัตว์มังกรชั้นยอดที่มีสายเลือดระดับเก้าและแต่ละตัวก็ผ่านการทดสอบมานับพันครั้ง มันสามารถเขย่าภูเขาและทะเลได้เลย ข้าละอยากรู้จริงๆ วิธีที่เขาไม่เพียงแต่ไม่เกรงกลัวข้า แต่ข้านั้นรู้สึกถึงร่องรอยของ การดูถูก เฮ้ยกล้าดียังไงมาดูถูกข้าคนนี้ ให้ข้าได้แสดงให้เจ้าเห็นว่าข้าคนนี้เป็นเยี่ยงไรเมื่อ70 ปีก่อน เจ้าหนู ถ้าเจ้ากล้ามาหยอกล้อต่อเล่นต่อหน้าข้า จงเตรียมรับความพิโรธจากข้าผู้นี้ซะ เฮ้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 นี่เป็นข้อห้ามในการตัดอายุไขเพื่อเพิ่มศักยภาพทางร่างกาย ดูเหมือนว่าท่านประธานชูจะเอาจริงอย่างนั้นสินะ
ไม่มีปัญหาเลย ฉันสัญญาว่าจะทำให้คุณเชื่อเอง
นั่นมันอะไรเนาะ
ผ้าครอบลำตัว คำรามศพ มีดสับปะรดดาว ธาตุอันเดส การปรับโครงสร้างแขนขาที่หัก พิษของศพ ตัดมังกร 1. คุณสามารถได้รับพลังจากสัตว์เลี้ยงชั่วคราว รวมถึงทักษะ 2. ทักษะนี้มีประสิทธิภาพเป็น2 เท่า ครั้งนี้จะใช้อันไหนดีนะ เอ๊ะ หากคุณเลือกทักษะของสัตว์อสูรวิญญาณครอบครองตัวเอง มันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะรวมสัตว์เลี้ยงต่อสู้ตัวอื่น และหากเอฟเฟกต์ทักษะที่เลือกโดย skill นั้น มันจะเป็น2เท่าของเอฟเฟกต์ดั้งเดิม กล่าวคือหลังจากการหลอมรวมของฉัน นอกจากที่ได้รับพลังการต่อสู้ของหัวกะโหลกน้อย เป็นการชั่วคราวแล้ว ฉันยังสามารถได้รับพลังการต่อสู้เป็น2เท่าจากสัตว์ร้ายตัวอื่นได้อีก เฮ้อ บังเอิญจัง มีกระสอบทรายอยู่ตรงหน้าฉันพอดีเลย มันคงเป็นการเสียมารยาทที่จะไม่ลองอีกครั้ง ทักษะที่เลือกไว้ สัตว์อสูรดวงดาว โปรดผสมผสานกับสัตว์เลี้ยงสงครามตัวที่สอง เข้ามา สัตว์มังกรเพลิงชำระ วิญญาณพลังอสูรปกคลุมชนิดพิเศษ
นั่นมันรวมร่างตัวที่สองเป็นไปได้ยังไง นั่นไม่ใช่ทักษะเฉพาะที่สามารถเชี่ยวชาญได้ในระดับแรกของตำนาน นี่เป็นไปได้ไหมที่การบ่มเพาะของชูผิง มันเป็นตำนานหลุมเสมือนจริงอะไรนะ
เอาเริ่มจับเวลาได้แล้ว
มันเป็นไปไม่ได้ มีความสัมพันธ์เดิมกับเฉิน ชูผิงเองเป็นตำนานระดับมันอะไรนะ และยังคงเข้าใจสถานการณ์หลุมที่สมบูรณ์แบบที่สอง เฮ้ โอ้ มันเป็นไปได้ยังไง ตำนานชู ฉันยอมแพ้แล้วไว้ชีวิตฉันด้วย
แค่นี้ก็ยอมแพ้แล้วเหรอ
ท่านประธานชู ใช่ แล้ว
นี่ใช้เวลาเพียงแค่1 วินาที 83เองนะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย มาลองกันอีกหน่อยไหม
อะจุ ยังจะมาอีกงั้นเหรือหากไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ตั้งแต่เนิ่นๆข้าเกรงว่าข้านั้นจะไม่เหลือแม้แต่เท่าผงธุลี มีเพียงแค่ผีเท่านั้นแหละที่จะสามารถอยู่รอดภายใน3 วินาทีในงำมือของเขาได้ <coughs> ไม่แล้วล่ะข้าขอยอมรับความพ่ายแพ้ ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของคนใหม่ของที่นี้ ซึ่งเป็นองค์กรที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปเอเชียทั้งหมด เจ้าของสตาร์คนใหม่
หล่อมากเลยครับท่านอาจารย์ ยินดีต้อนรับท่านสตาร์ลอร์ด
หน่อยเอ้ย ร้านนี้แหละ
ได้ยินว่าระดับการเลี้ยงดูเป็นลำดับหนึ่งของเมืองนี้ ฉันจะลอง TX ภาคหัวข่าวของวัน งดออกเสียงและชูคนใหม่ หลินเย่ชนะการแข่งขันชิงแชมป์ลีกชั้นนำ ฉันได้ยินเกี่ยวกับระดับการบ่มเพาะ ให้ฉันลองดูอันดับหนึ่งในเมืองนี้ TX ภาคหัวข่าวของวัน งดออกเสียงและการชนะการแข่งขันลีกชั้นนำหนึ่งครั้ง คลื่นสัตว์โจมตีระหว่างการแข่งขันหลายคนรวมถึงผู้เล่นเหยียนปิงเหยวเสียชีวิต องค์กรท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวขับไล่คลื่นสัตว์ร้าย ร้านสัตว์อสูรเลี้ยงชนขนาดเล็ก COL ป้องกันแชมป์ประสบความสำเร็จ AC ชื่อเสียงโด่งดังก้าวกระโดดเป็นร้านสัตว์เลี้ยงสุดฮอตในเมืองหลวงเจีย ต้องการอะไรคะ
ฉันต้องการสัตว์เลี้ยง3ตัวและสัตว์ไว้เลี้ยงดูอีก6ตัว บังเอิญจัง โทรศัพท์คุณผู้หญิงสวยมาก มันราคาเท่าไหร่หรอ
ฉันอยากจะซื้อสัตว์เลี้ยง เอ้ยวันนี้แขกมาเยี่ยมเยอะเลยฮะ อะไร นั่นพ่อนี่ พ่อ ดูทางนี้สิ ฉันอยู่ตรงนี้ เยี่ยมเลย ไหนที่สุดคุณก็มาช่วยฉันสักที อะไร ทำไมเขาถึงหันไปอย่างนั้นล่ะ พ่อทำไมมีสีหน้าที่เข้มขรึม นี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วทำไมผู้เฒ่าแห่งตระกูลอื่นๆถึงมาอยู่ที่นี่ อ๋อ เข้าใจละ นี่มันคือสงคราม พ่อต้องเรียกตระกูลอื่นมาช่วยโจมตีซูผิงแน่ <laughs> ในที่สุดชูผิงก็ถึงวาระแล้ว ข้าจะแสดงให้เห็นว่ากองทัพเฟยยู่ของตระกูลถังแข็งแกร่งขนาดไหน